สวัสดีครับพบพ้อกันกับ พัฒนาควายไทยฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็สิ พามา รักษาฝีเบื้องต้นนะครับผม แม่สาวน้อยเฮาโอ้ยกำลังเหี่ยว ฝีนะครับ ใต้แขนศอก ซ้ายนะครับ โอ้ยปวดพร้อม รักษาฝีเบื้องต้น มีหยังแหน่ แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ยาเหลือง ยาม่วงนะครับ เฮ็ดแห้งไวก็กันแมงวัน พยายามบ่ให้แมงวันตอมนะครับ พยายามไม่ให้แมงวันตอม มียาหนอนก็ เอามาใส่นะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันไปซื้อ <coughs> โอ้ย เป็นไข้หน่อยๆนะครับ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ ถ่ายคลิปผู้เดียวนะครับก็บ่มีมือจับก็เดี๋ยวสิไป ใส่ยาให้ เด็กน้อยก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม รักษาฝีหนองเบื้องต้น